สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลาง Channel มื้อนี้ผมสิมาสอนพี่น้องดีดพิณเพลงลาวสมเด็จพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อมโปงลาง Channel มื้อนี้นะครับพบพ้อกันในวันตรุษจีนนะครับอ่าก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง จะเจ็บจะไข้จะจน มีเงินใส่ได้หลายกันละกันนะครับอ่าผมบ่ได้มีเชื้อจีนครับผมเป็นมีแต่เชื้อลาว <laughs> มาจากเวียงจันทน์กันละกัน มาจากเวียงจันทน์นะครับก็ใช้เสื้อแดงซื่อๆนะครับให้เขากับเทศกาลนะครับอ่าลาวสมเด็จเป็นเพลงไทยเดิมนะครับเล่นในในวงปี่พาทย์ในวงเครื่องสาย นะครับแต่ว่ามันม่วนฟังยามใดก็ม่วนอ่าอาจารย์หลายๆท่านที่โด่งดังนะครับเอามาดีดเอาพิณเอาพิณมาดีดเพลงนี้มาดีดใส่นะครับมันก็ม่วนแล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกเริ่มหัดนะครับอยากดีดเพลงนี้ได้ก็ก็เลยเฮ็ดคลิปสอนเพลงลาวสมเด็จนะครับ อ่าตั้งสาย A minor คือเก่า มี ลามี นะครับ สายหนึ่งเป็นมี สายสองเป็นลา สายสามเป็นมี นะครับพี่น้องตั้งสายได้แล้วเดี๋ยวผมสิเล่นให้เบิ่งจักรอบหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับพี่น้องครับอ่า เอามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ วรรคที่หนึ่งนะครับขึ้นด้วยเสียงมีมีสายหนึ่ง มีสายหนึ่งมีเรมีซอนลาโดซอ มี เรมีซอนลาโด โดนี่โดสายหนึ่งโดสูง มีลาซอนมีเร มีสายหนึ่งมีลาซอนมีเรเรสายสองโดมีเรโดลา นะครับโดสายสองโดมีเรโดลา ต่อไป ซอนลาโดเรมีซอนเรมีเรโดลา ซอนซอนสายสามสายบน ซอนลาโดเรมีซอนเรมีเรโดลา ซอนลาซอน ลาลาสายเปล่าโดเร มีสายหนึ่งซอนเรมีเรโดลา ต่อไปมีซอนเรมีซอน มีสายหนึ่ง ซอนเรมีซอนโดลาซอนมีเรซอน โด ลาซอนมีเรซอน อ่าต่อไป ลาโดเรมีซอนเรมีเรโดลา ลาโดเร ลาสายสองสายเปล่า ลาโดเร มีซอนเรมีเรโดลามีสายหนึ่งมีซอนสายหนึ่งเรมีเรโดลา อ่าต่อไปโดลาซอนมีซอนลาโดเรโดมีเรโด โด ลาซอน ซอนนี่เป็นซอนสายสามสายบน มี มีต่ำซอนลาโด สายสองเรโดมีเรโด โดลาซอนมีซอนลาโดเรโดมีเรโด ต่อไป เรทีเรลาซอนมีซอนลา เร ทีสายสองหมดเลยนะครับ เรทีเรลาซอนมีซอนลา ซอนซอนสายสาม มีสายสามซอนลา โดโดโดเรมีเรโด นะครับโดโดโดเรมีเรโด โดสายสอง เรมีสายหนึ่งเรโด ทีเรลาซอนมีซอนลา ทีสายสองทีเรลาซอนมี ซอนลา ต่อไป โด มี ซอนลา โด โดเป็นโซสายสอง โดมีมีสายสามซอนลาโดโดโดเรมีเรโด นะครับโดโดโด อ่าโดสายสองโดโดโดเรมีเรโด ทีเรลาซอนมีซอนลา ทีสายสองเร ลาซอนซอนเป็นซอนสายสามมีซอนลา จบแล้วพี่น้องนะครับอ่ามันอาจจะ เบิ่งโน้ตละเอียดแน่แต่ว่ามันเป็น ถ้าเกิดตัดออกมันก็บ่ม่วนแหมครับพี่น้องครับอ่าก็ฝึกเอาเนาะนะครับโน้ตมันมาแบบมันม่วนแบบซี่แล้วนะครับพี่น้องใส่ความพยายามอีกนิดนึงฝึกเก็บโน้ตให้มันได้นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับอ่าก่อนจากกันพี่น้องท่านได้มีเครื่องดนตรีอยากได้พิณอยากได้แคนไปฝึกไปหัดก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเฮ็ดอ่าเองและค่อยๆเฮ็ดให้พี่น้องได้รับทุกคนแท้แน่นอนนะครับอาจจะซ่าแน่มันติดภารกิจหลายอย่างนะครับทั้งงานสอนทั้งงานเครื่องนะครับก็พยายามเฮ็ดอยู่นะครับแล้วก็อ่า วันที่หนึ่งผมจะพาเด็กน้อยนักเรียนไปแข่งอยู่ร้อยเอ็ดพี่น้องอ่าอยู่ทางร้อยเอ็ดนะครับไม่ว่าเป็นนักเรียนหรือเป็นครูบาอาจารย์เป็นพี่น้องป้องปายนะครับอยากไปพบไปพ้อกันอ่า กะไปพบพ้อกันได้อยู่ที่มหาลัยมมงกุฎนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับพาเด็กน้อยไปแข่งเดี่ยวพิณเดี่ยว อ่าโหวตเดี่ยวโปงลางนะครับกับพบพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยร่ำรวยทุกคน โชคดีสวัสดีครับ